สวัสดีครับ ผมกบนาครับ งวดเมื่อกี้เนาะผมบ่ได้มาครับ เพราะว่าผมมาแล้วอยู่ทางวัดเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินคนหลายแล้วก็เสียงดังครับ ก็เลยบ่ได้มาขอปู่แล้วก็งวดพุ่นกับบ่ได้มาครับน้ำท่วม สรุปว่า1เดือนเต็มๆครับ2งวดบ่ได้มา แต่ว่าตั้งใจมาอยู่ แต่ว่าไม่ได้มาขอโชคบ่ได้มาขอเลขมื้อนี้ครับผมก็เลยจะมาขอโชค ตั้งแต่ปู่ตาตาเจี้ยหลวงปู่สวงสายเขมรแล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับงวดที่ผ่านมาครับ ปู่เราบอกว่า คนเขาถือเลข06คือเลขบนครับ งวดนี้ปู่เพิ่นบอกว่า ลองไปเบิ่งกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเบิ่งเด้อเพราะว่าเลขธูปตัวนี้งวดนี้อาจจะมาก็ได้ ซึ่งเลขธูปผมเบิ่งแล้วครับ แปลกเป็นเลขหลักสูง แต่ว่าติดเลข6อีกแล้วครับหรือว่ามื้อนี้สิมา6อะไรบ่ก็บ่แน่นะครับเนาะเขาเพิ่งเฮ็ดพิธีบวงสรวงใหม่ครับนี่วังเร็วๆนี่แหละเห็นบ่ครับ หลังจากที่น้ำท่วมเนาะเลขธูปครับที่ว่าเห็นเนี่ยคือเลขธูปก็คือเพิ่นจุดไว้ครับ ก็คือ869 869ถ้าถามว่ามันเป็นเลขที่แปลกบ่แปลกครับ เลขหลักสูงค่อนข้างที่จะมายาก แต่ว่าปู่เราบอกว่าคนเขาที่มาจุดนี่คือเขาเห็นเป็น2ตัวนะครับ เขาจะเห็นเป็น869กับ069ครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณผมขอเธอนั่นก็ได้ แล้วก็มีคนมาขอแล้วก็ได้งวดนี้ครับบ่แน่แค่เลข2หางครับ869กับ069ลองพิจารณามาครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้นะครับ อยู่ในนี้ครับ จะเป็นเลขเซียมซีเนาะอันนี้คือเป็นเลขที่ว่าปู่เราบอกว่า คนที่ว่าเพิ่นโชคมีโชคแล้วก็เพิ่นบอกขอต่องวด อันนี้เลขของเพิ่นครับ อันนี้คือเลขปริศนา อันนี้คือเลขอ่ะตีไปเลข2ตัวบ่ได้ขอหลายครับปู่ขอแค่เลข2ตัวล่างก็พอ เลข CMC จะมี0ตั้งแต่ถึง9ด้วยครับ เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิให้เลขหยังขอแค่2เทื่อพอถ้าเป็นเลขล่างก็คือ2ตัวตรงพอตก2ไม้ครับไอสำหรับผมเนาะว่าแต่ผมจะขอกระทงหลวงปู่สวงอยู่บ้านจะบก หรือว่าผมจะไปขอไอ้ไข่ครับ หรือว่าผมจะไปขอผีแก้วครับ เป็นหยังถึงตกเป็นเลขจังซี่ผมบอกครับเป็นหยัง เบิ่งครับเป็นเลขหยัง เห็นบ่ครับ70ครับ70น่ะออกแล้วปู่70ออกแล้วได้เมื่อกี้เลขล่างแล้วก็เป็นเลขล่างพร้อมครับ70เอาจังซี่นะครับเด้อเอาจังซี่แบบบอกกันในภาษาของกบนาในเมื่อ ปู่ให้ย้อนหลัง ทางงวดนี้ถ้ามาก็คือมา70ขนาด106ก็ยังมา2รอบหรือว่างวดนี้สิมา70บ่
1070
หรือสิมา07 10แต่สำหรับผมก็บ่ยอมแพ้ครับ ผมก็สิเขย่าอีกรอบนึงบ่ เอาแค่นี้ครับเนาะ เพราะว่าเราให้มา70แต่งวดนี้อาจจะเป็น07ก็ได้เห็นไหมครับ แสดงว่าปู่เราให้ย้อนหลัง แต่เขย่าอีกรอบอื่นบ่หัวสิมาเลขหยัง เขย่าบ่ บ่เขย่าดีกว่าครับ <laughs> เอาแค่นั้นแหละ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันๆเอาเป็นว่าเลขปริศนา3ตัวตรงเนี่ยก็คือ869กับ069ครับ เห็นไหมครับ ไอ้คาถาบูชาปูครับเขียนเลขไว้แดงนี่คือครับเขียนเลขไว้เลย379 379ครับ แดงคือเลยแดงจึงครึงแดงจึงครึงเลยนี่379งามอยู่เลยครับ นี่แหละครับ นี่ ย้ำครับ379ได้บ่ บ่ต้องแปลเลยครับบ่ต้องแปลเลขเลยอันนี้คือเลขปริศนาของปู่ครับ379ตรงๆเลยเนาะ เห็นไหมครับ บ่แน่นะครับเลขตัวนี้อาจจะมากก็ได้ คือเข้าใจป่ะครับ คือผมบ่เข้าใจตรงที่ว่าเป็นหยังคือต้องสวด3จบ สวด7จบสวด9จบหรือว่าตัวนี้คือบอกเลขบ่ บอกเป็นในๆบ่นี่379ครับ อาจจะเป็น376นะ แต่ลองมึงครับงวดวันที่16พฤศจิกายน65แต่ว่าเลขธูปอย่าลืมนะครับเลขธูปเนี่ย เลขธูปชัดแจ๋วครับ เห็นไหมครับ คือถ้าแนมแบบ ตรงๆกับเป็น869แต่ว่าถ้าแนมแบบผิวเผินก็คือเลข8มันบ่เต็มครับก็จะกลายเป็นเลข0 069เป็นว่า แต่ว่าเลขธูปกับเลขไอ้คาถาบูชาปู่กับเลขตรงกันเลย นี่ครับ เดี๋ยวลองให้ทุกคน ได้โชว์บ้างครับนี่ปู่ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ครับนี่ สักด้วยไม้ตะเคียนนะครับนี่
ตรงนี้เหมือนหน้าคนแก่เนาะ
ครับ เป็นหนาคน แต่จริงๆแล้วบ่แม่นหนาคนเด้อล่ะ จริงๆแล้วเป็นดอกจันดอกดาว
เป็นดาว
แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์เห็นเป็นหนาคนแก่ผู้ชายครับนี่ครับ เป็นมีตา มีจมูก มีปากคล้ายๆยักษ์ ดีๆครับนะ แต่ว่ามีหูเรามีหู แปลกแฮง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะมากราบไหว้ปู่ไปพร้อมกันครับ เพื่อทุกคนจะได้โชว์เนาะครับเนาะ สาธุ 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 ให้ทุกคนได้โชว์เด้อปู่เด้อ 968 ครับ ต่องวดเลย งวดนี้ แนมมือดีครับ ว่าถ้าเราเห็นเป็น 869 หรือว่า 069 ครับ นะครับ คนที่เพิ่นมาขอนี่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นถืกเลขบนนะครับ 06 หรือว่างวดนี้สิมา 3 ตัวเลยบ่นี่ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ หลักๆก็คือ 869 หรือ 069 นะครับ 16 พฤศจิกายน 65 ครับ เพิ่นมาขอต่องวด ผมก็มาหาปู่เราพอดีครับ หรือว่าเลขนี้สิมาบ่นี่ ขอให้ทุกคนได้โชคเด้อนี่ เลขแปลกๆครับ เลขหลักสูงเลยนี่ ครับ บ่ได้มาสองงวดครับ เพราะว่าน้ำท่วม เพิ่นกำลังบวงสรวงใหม่ครับ เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ แล้วก็เลขตัวนี้แดงจึ่งขึ่งครับ ก็คือ 379 ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 65 เลขปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ก็ขอให้ลูกหลานเพิ่นถืกเลขเด้อหลวงปู่เด้อ รวมทั้งผมนำ แล้วก็รวมทั้งคนที่ว่าทุกคนเบิ่งอยู่ปู่ เลขตัวใดก็ซ่างที่ว่าเพิ่นซื้อไว้ ให้ถืกใหญ่ๆเหมือนกับปู่นี่แหละ ผมลืมบอกครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวกับยักษ์ เลขส่วนมากจะเป็น 9669 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตรงกันเลย 6996
ความฝันตอนนั้น
ผมเคยบอกความฝัน งวดนั้นครับ ออก 96 งวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้ครับผม มันๆครับทุกคนครับผม